อยากให้พวกเราเนี่ยดูหน้าเขาครับเป็นหน้าปกติแล้วแต่ก่อนหน้าเหมือนตายหน้าดำค้ำขอบตาเขียว ช้ำ คือคือคือไม่เหมือนคน เวลาถ่ายทีมันเป็นเลือดไง เลือดออกมา เลือดออกมาเนี่ยเวลาเลือดออกมานะเวลาถ่ายนะเลือดมันเลือดเลือดที่ถ่ายออกมานะมันจะขาว ไม่ไม่เหมือนเลือดที่เขาเรียกว่าเป็นแผล อ่ะแนะนำตัว แล้วอยู่ที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหนยังไงแบบไหน
ค่ะ อ่าชื่อพิรยานค่ะยานภัสจารุกุล ก็อยู่กรุงเทพอะค่ะ ก็พอดีว่ารู้จักอาจารย์มาก็ประมาณสักปีกว่าสองปีแล้วมาปฏิบัติ ก่อนหน้านี้ก็ปฏิบัติเรื่องเรื่องของตัวเอง แล้วพอดีว่า อ่าครบยี่ก็พอดีว่าครบยี่สิบครั้งค่ะครบยี่สิบครั้งแล้วก็ให้อาจารย์อ่าพอดีว่าอาจารย์ท่านสะดวกไปเปลี่ยนบ้านค่ะบ้านเลขที่ค่ะ อ่าอยู่อยู่ที่กรุงเทพค่ะ ค่ะอยู่ที่กรุงเทพแล้วอาจารย์เขาไปเปลี่ยนบ้านอ่าเปลี่ยนบ้านเลขที่อะค่ะ ก็พอดีว่าอาจารย์เขาก็นั่งอยู่แล้วก็ถามว่าท่านก็เลือกเลือกบ้านเลขที่อะค่ะท่านก็ เลือกไม่ได้สักที ก็ปรากฏว่าอาจารย์บอกว่าถ่ายไปเลือดหรือเปล่า คือก่อนหน้านี้ก็ถ่ายแต่ก็ เพื่อนร่วมงานก็รู้แต่ว่าก็ไม่กล้าไปหาหมอเพราะก็กลัวกลัวว่าตัวเองจะจะเจออะไรไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจารย์เขาเลยให้มานั่งปฏิบัติแล้วก็ให้ไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินแป้งไม่ให้กินน้ำตาลให้กินแต่ผัก ตอนแรกๆก็เอ๊ะแล้วเราจะอยู่ยังไงเรากินเรากินเรากินอย่างนั้นเราจะกินได้แต่ก่อนอันนี้คือกินคีโตนะคะ ก็ไม่กินแป้งอยู่แล้ว ก็ก็ลองลองดูแล้วก็ ก็ค่อยยังชั่วขึ้นจากถ่ายเป็นเลือดมันก็ค่อยยังชั่วขึ้นค่อยยังชั่วขึ้นทีนี้พอค่อยยังชั่วขึ้นก็กลับไปกินอีกนิดนึงก็เป็นอีกทีนี้ก็เลยกลัวไม่กล้ากินแป้งไม่กล้ากินน้ำตาลไม่กล้ากินไขมันเลยค่ะแล้วก็กินขมิ้นเอาก็ตอนนี้ก็โอเคขึ้นเยอะค่ะแล้วก็มาปฏิบัติอาจารย์บอกให้มาปฏิบัติที่ที่สถานที่ที่ที่วัดน้อยเนี่ยค่ะ มามาเร่งบุญตัวเองค่ะก็ก็ดีขึ้นค่ะ
ตอนนี้ยังถ่ายเป็นเลือดไหม
อืมมีบ้างนิดหน่อยค่ะในกรณีที่ว่าตัวเองกินแป้ง
ครับต้องต้องงดแป้งของเรานี่กินแป้งไม่ได้เลย คือบางคนแพ้แพ้แป้งแล้วก็แพ้น้ำตาล พอแป้งกับน้ำตาลเนี่ยพวกเรารู้ไหมว่าแป้งกับน้ำตาลเวลาผสมกันมันคือเหล้า เวลาเขาทำเขาทำเหล้าเนี่ยเขาเอาแป้งไปหมักกับน้ำ เป็นเหล้าไอ้คนนี้แพ้เหล้า เพราะกินแป้งปุ๊บมีน้ำตาลเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยเลยครับน็อกทุกครั้งเลย คนนี้ เพราะเขาจะกินแอลกอฮอล์ไม่ได้พวกเหล้าเบียร์พวกนั้นกินไม่ได้เพราะแป้งกับน้ำตาลนี้คนนี้กินไม่ได้เลย คือทำให้ไส้ พง ทะลุเลยเป็นถ่ายเป็นเลือดทันทีเลย เนี่ยอันนี้เพราะคนเราต่างกันครับ อันนี้ก็ถือว่าดีเกือบปกติร่างกายหน้าตาดีเป็นผู้เป็นคนนะ คิดว่าถ้าเกิดหายปกติน่าน่าจะสวยขึ้นกว่าเก่า นะ
หายก็ก็ก็มาสถานธรรมสถานที่วัดเรื่อยๆอะค่ะ
น่าสวยขึ้น ครับโอเค อ้าวขอบใจมาก ไปแข็งแรง อันนี้ฟังเขาครับ เนี่ยมะเร็ง นะมีหลักฐานยืนยันจากโรงพยาบาลเรียบร้อยมะเร็ง นะฮะว่านี่ปกติแล้ว ต่อไปไม่ต้องกลัวนะ หัวล้านนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหายเหมือนอาจารย์ มีสูตรมีสูตร
ครับ
อ่า
กราบคารวะอาจารย์เรืองชัยสุขเกษม กราบสวัสดีญาติธรรม ทุกท่านครับ กับผม บดินทร์สุพรรณาภูมิลำเนาจังหวัดร้อยเอ็ด ครั้งแรกครับที่ออกมาพูดหน้าเสาธง
ตื่นเต้นพี่หมู ไม่ตื่นเต้นพี่หมูแล้วนี่
ไม่เคยพูดไม่เคยพูดสักที
ศาลาวัดไม่ใช่หน้าเสาธง
ครับ ผมได้มารู้จักกับอาจารย์ เมื่อปลายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเดือนกันยายน จากการแนะนำของพี่สาย ตอนแรก ที่ที่มา ก็ก็มาเรื่อยเปื่อยแล้วครับแสวงบุญ นักแสวงบุญ มากับเพื่อนๆก็ สี่ห้าคน มาถามหา ถามหาอาจารย์ตอนแรกนึกว่าอาจารย์เป็นพระ ว่าอาจารย์ออสอาจารย์ออสนึกว่าเป็นพระ พอพอมาเห็น อ้าว นึกว่ามาผิดที่ ก็มามา มาก็มา สมัครเป็นลูกศิษย์เลยคือลงทะเบียนแล้วก็เข้าหาอาจารย์เลย ลัดขั้นตอนเลยครับ อาจารย์บอกว่าให้มานั่งประมาณสิบสองครั้ง ผมก็มา ทุกอาทิตย์ คืออาจารย์บอกว่าต้อง สะสมบุญก่อน สะสมบุญเพราะว่าผมไม่มีพลังไม่มีอะไรเลย พอมาเรื่อยๆก็ประมาณเดือน จะเข้าเดือนมกราธันวา ตอนนั้นลูกสาว ลูกสาวผมเรียนอยู่ม.ราชภัฏ ปีสี่ ก็มีโครงการ สอบ ครู พัฒนาท้องถิ่นครูคืนถิ่นนั่นแหละครับ ก็ลูกลูกก็มาบอกว่าพ่อ หนูสมัคร จะสอบ จะสอบไป สอบครูกับเขานะ เอาสอบได้ไงลูกก็เพิ่งปีสี่เองเขาบอกว่ามันมีโครงการมา ก็ลองสอบดูลูก วันสุดท้ายพอดี อุดรปิดขอนแก่นปิด โคราชปิดเหลืออุบลที่เดียวเขาก็สมัครออนไลน์ แล้วก็พาลูกไปจ่ายตังค์ วันสุดท้ายก็ประมาณ สองสามทุ่มอยู่ที่ห้าง ก็มีรายชื่อ ก็เลยจะทำไง ลูกสาวบอก ก็ได้สมัครสอบแล้วก็มีความหวัง ก็เลยพาลูกมาหาอาจารย์ตอนนั้นผมยังนั่งไม่ครบ พอมาหาอาจารย์เข้าหาอาจารย์อาจารย์บอก หนังสือมันไม่เคยอ่านเลย แล้วมันจะไป สอบได้ไง ก็ ลองมานั่งดู ผมก็พาลูกสาวมา เรื่อยๆหลังจากสอบเสร็จ ก็ มาหาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์บอกว่า ยังยังไม่เห็น ยังไม่เห็นภาพ คือ ครูคืนถิ่นนี้เขาจะตรวจเขาจะประกาศผลประมาณเดือน เมษา สามเดือน ผมก็พาลูกมา มาเรื่อยๆจนผมครบ ครบประมาณเดือนมกราแต่ก็ยังพาลูกสาวมาเรื่อยๆอาจารย์บอกว่าถ้าครบจะไปทำบ้าน จนถึงจนถึงวันนี้อาจารย์ยังไม่ได้ไปเลยครับ ครับ พอ นั่ง มาพาลูกสาวมานั่งปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ ก็ ถึงเดือนเมษาก็จะเขาก็ประกาศรายชื่อ ลูกสาวนี่ดีใจมากเลยครับ มีรายชื่อติด ในจังหวัดร้อยเอ็ดเขาเอา สิบหกคนก็มีรายชื่อลูกสาว ติดไป แล้วก็ ถัดมาอีกหนึ่งเดือน เขาก็จะ ให้ไปสัมภาษณ์ ครูคนถิ่นนี้มันจะยุ่งยากมากเลยครับ หลายเรื่อง ก็มาหาอาจารย์อีกแหละแต่ตอนนี้อาจารย์ไม่พูดอะไรอาจารย์บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะช่วยพูดแค่นี้ ก็มานั่งไปเรื่อยๆจน วันสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ถึงก็นึกถึงอาจารย์อย่างเดียวตอน ผมผมก็นั่งช่วยลูกตลอดนะครับเพราะว่าไม่ เรื่องอื่นเนี่ยไม่เอาแล้วตอนนี้ก็ ภาวนาให้ลูกผ่านอย่างเดียวสอบติดสอบผ่าน สอบติดสอบผ่านแล้วก็สัมภาษณ์ผ่านอย่างเดียว พอประมาณ น่าจะสองอาทิตย์ ประกาศผลออกมาลูกมีรายชื่ออีก ก็ดีใจมากเลยครับ เพราะว่าเขาเพิ่งอยู่ปีสี่เอง หลังหลังจากนั้นมาก็ เขาก็ต้องเรียน ให้จบปีห้า พอถึงพอจบปีห้า เอ่อ ก็จะมีสอบอีกตัวนี้โหดที่สุดก็คือสอบ ภาษาอังกฤษสอบเทียบ ลูกสาวผมนี่ บอกตรงๆว่าเป็นคน เรียนไม่เก่ง ก็ประมาณปานกลางเกรดอยู่ที่ สอง สองจุดแปด สองจุดเก้า ถึงสาม เอาสามก็ยาก ก็เลยบอกลูกว่า เอายังไงเรามีอาจารย์ดีก็แล้วกัน เรา นั่งนั่งให้เยอะที่สุดผมนี่ไม่ทำอะไรเลยผมนั่งนั่งให้ลูกอย่างเดียวเวลานั่งเนี่ยผมจะไม่เรียกอย่างอื่น เรียกให้ลูกติดครูอย่างเดียวตอนนี้ก็ เรียกว่าให้ผ่านให้ติดให้ผ่านอย่างเดียว พอเขาจบปีห้าตอนนี้จาก ประมาณเมษาจบ ก็ เขาก็ต้องพยายามไปสอบ สอบเปิดสอบเดือนละครั้ง อยู่ที่อุบลมั่ง อยู่ที่ขอนแก่นมั่ง แต่ก็ไม่ผ่าน ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน ทีนี้ก็ เขาจะปิดรับ ปิดรับยื่น ยื่นหลักฐานประมาณเดือนสิงหา สิงหากันยาแล้วก็ตุลาก็จะเป็น บรรจุ ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มาหาอาจารย์อาจารย์ก็ไม่พูดอะไรก็บอกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะช่วย ก็ ประมาณกรกฎาก็ให้ลูกลงไปสอบกรุงเทพเลยสอบทุกวัน สอบทุกวัน ยังไงก็ไม่ผ่าน เฉียดเฉียดอย่างเดียว ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าเราลืมอะไรไปหรือเปล่า ก็เลยปรึกษากับแฟนแฟนก็บอกว่า มีอยู่เรื่องหนึ่ง เคยไปบนบาน หลวงปู่ไว้ว่าถ้าลูกสาวเรียนจบจะมาแก้บน เข้าบนบานศาลกล่าวเลยนะครับ พอ นึกขึ้นได้ก็ไปเลยตอนเช้าก็ไป ไป แก้บนพอแก้บนเสร็จก็กลับมาลูกสาวก็สอบอยู่กรุงเทพตอนเช้า มีเช้าบ่ายเที่ยงเช้าเที่ยงบ่ายสอบสามรอบแต่ วันวันถัดมาเขาประกาศผล โทเฟล ลูกสอบผ่านตั้งแต่ตอนเช้าที่แม่ไปแก้บน ที่แม่ไปแก้บนหลวงปู่ พออันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยก็ลูกสาวก็ กลับมาบ้านพักก็ไปยื่นหลักฐาน ครบตุลา ลูกสาวก็ได้บรรจุ ในช่วงประมาณเดือนกันยา ที่ลูกสาว รู้รู้ตัวคือติดแล้วสอบบรรจุอะไรผ่านหมดแล้วรอ รอเรียกตัวบรรจุเดือนตุลา ผมก็เริ่มป่วย เริ่มป่วยอาการทรุดลงอย่างหนัก คือในสองอาทิตย์นี่ สองอาทิตย์ต้นเดือนกันยานี่ จะเห็นชัดเลยเห็นชัดคือผอมผอมซูบซูบผอมลงอย่างมากน้ำหนักลด อย่างมากก็เลยไปตรวจ ไปตรวจไอ้ อยู่ที่ โรงพยาบาลเอกชน เขาก็บอกว่าเป็น ท่อน้ำดีอุดตัน สาเหตุ มี เนื้องอกกับมะเร็ง ก็เลยให้เขาตรวจอย่างละเอียด ตรวจอย่างละเอียด ทำคอมพิวเตอร์ทำซี ซีทีสแกน เขาบอกว่าเป็น แน่นอน แล้วผมก็ไม่รู้จะทำไงโทรมาหาพี่สาย พี่สายโทรหาอาจารย์อาจารย์บอกว่าไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นมะเร็ง อ้าว พี่สายก็แย้งกับอาจารย์ว่าไม่เป็นยังไงก็หมอก็บอกว่าเป็นอาจารย์บอกว่าไม่เป็นก็ไม่เป็นอาจารย์บอกอย่างนี้ เขาจะทำอะไรให้เขาทำเลยเขาจะผ่าให้ผ่าเลย ก็นัดผ่า ประมาณ คือ ทำขวัญลูกทำขวัญลูกเสร็จลูกบรรจุเสร็จก็ ผมก็ มาผ่าตอน ต้นเดือนพฤศจิกา ต้นเดือนพฤศจิกาก็ผ่า พอวันผ่าก็ โทรหาพี่สายอีกแล้วให้พี่สายติดต่ออาจารย์อาจารย์ว่าเดี๋ยวอาจารย์จะไปช่วย ไม่รู้จะไปยังไงอาจารย์จะไปช่วย อย่างนี้ พอ ไอ้ผ่าเคสนี้หมอก็บอกว่าหนักมากอาการหนักมากเพราะว่ามันท่อน้ำดีมันจะอยู่ศูนย์รวมระหว่างตับลำไส้แล้วก็ ลำไส้ตับ อะไรอีกสามอย่าง นี่แหละ พอ หมอก็จะผ่าประมาณห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงต้องให้เสร็จ พอผ่าออกมา ก็รู้สึก ปวด ไม่สบายไม่รู้เป็นยังไง ประมาณได้แผลก็ไม่ดีแผลก็ รู้สึกจะเป็น เป็นหนอง หมอเขาเช็ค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 ดูแล้วก็ สามวันเห็นจะได้สามวัน ประมาณสามวัน พอเขามาเช็คเขาก็เอาไป อุลตราซาวด์ดู พออุลตราซาวด์เสร็จหมอหมอใหญ่เขาก็ เรียก refer มาเลย กลับไปอีก เพราะว่าที่ที่พักกับ กับโรงพยาบาลที่ผ่าจะอยู่คนละที่ อยู่คนละที่ ไม่รู้จะทำไงแฟนก็โทรหาพี่สายอีกแหละ พี่สายเชื่อมอาจารย์อาจารย์ว่า วันนั้นน่าจะเป็นวันที่สอง วันที่สองพฤศจิกาวันเสาร์ อาจารย์ ปฏิบัติธรรมที่นี่ แล้วก็รอบบ่ายพี่สายโทร โทรหาอาจารย์อีก วันนั้นอาจารย์ไม่สบายบอกว่าอาจารย์ไม่สบายไม่รับไม่รับลูกศิษย์ตอนบ่าย ช่วงบ่าย พี่สายโทรหาอาจารย์ก็ไม่รับ ผมก็ เขาก็เอาไปผ่าประมาณช่วงบ่าย สามโมงสี่โมงนี่แหละตอนเย็น รอบสองนี่สองชั่วโมง พอกลับมาก็ รู้รู้รู้สึกตัวอยู่อยู่อยู่ห้องพักแล้ว อาจารย์ โทรกลับหาพี่สายประมาณทุ่มบอกว่าอาจารย์ช่วยแล้ว ตอนแรก ตอนแรกที่อาจารย์ไปอาจารย์บอกว่าหาไม่เจอ เพราะว่ามันอยู่คนละที่ เขาไปผ่าอยู่ที่ อยู่โรงพยาบาลหนึ่งอีกโรงพยาบาลหนึ่ง พอซักไปซักมาอาจารย์หาเจอแล้วโอ้เจอแล้ว รอดตายแล้วอาจารย์บอกพี่สายว่า ช่วยมันแล้วมันรอดตายแล้วว่าอย่างนี้ พอหลังหลังจากที่มาพักฟื้น ประมาณสามวันตัดไหม ช่วงนี้ความเจ็บปวดไม่มี มีเล็กน้อยมีก็เล็กน้อยตามธรรมดาคนที่ผ่า เล็กน้อย ก็ เขาก็เอา เนื้อเนี่ยไปตรวจ ก็ระบุออกมาเลยว่าเป็นมะเร็งชัดเจน มะเร็ง แล้วก็ผล ตาม ที่เขาอ่านใบให้ฟังจะเป็นภาษาอังกฤษก็เอาให้ดูด้วยแต่ดูดูไม่ออก ผมดูไม่ออกเขาก็บอกว่าเป็นมะเร็งตับอ่อน เขาก็เลยบอกว่าต้องรักษาตัว นี่ตอนตอนนี้พี่สายก็โทรหาอาจารย์อีก บอกว่าไหนอาจารย์บอกว่าไม่เป็นมะเร็งอาจารย์ว่า บอกว่าไม่เป็นก็ไม่เป็นอาจารย์ก็พูดคำเดิม บอกว่าไม่เป็นก็ไม่เป็น แต่ช่วงตอนตอนรักษาตอนนี้ก็มา เออประมาณ เดือนหนึ่ง รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสองอาทิตย์เขาให้ออกจากโรงพยาบาล มารักษาตัวอยู่บ้านประมาณเดือนหนึ่งเขาก็ให้ไปเข้าคีโม คีโมแล้วก็ฉายแสง ไปเจอเพื่อนมากมาย อย่างอยู่บ้านผมมีผมคนเดียว พอไปอยู่ศูนย์ เยอะจริงๆเยอะจริงๆครับ แล้วก็ไปไอ้พวกตับนี่ก็จะไปอยู่ด้วยกัน ก็ไปรู้จักกันแลกเบอร์โทรกัน เดี๋ยวนี้ คนที่เป็นพร้อมกับผม ไปแล้วสอง ไปแล้วสองผมก็รู้สึกไม่สบายใจ นี่จะทำยังไงแต่ สุขภาพร่างกายนี่ดีมาก ช่วงช่วงเข้าคีโมนี่ยังมายังมาอาจารย์ขับรถมาเองด้วย จากร้อยเอ็ดมาก็ไม่ไกลครับ สองร้อยกว่าโลสองร้อยหกสิบ ก็มาได้ ก็มาได้ก็ จากการรักษาตัว คีโม หรือฉายแสงนี่ของผมจะไม่ไหม้เลย การทำคีโมเขาว่าจะ เบื่ออาหารก็เบื่อนิดหน่อย สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีมาก เพราะว่าผมก็นั่งสมาธิประจำไม่ใช่ว่าผมนั่งได้นะ การนั่งสมาธิผมก็นั่งเรื่อยเปื่อยไปแต่ผมภาวนา คือตั้งมั่นเอาอย่างเดียวว่าเราต้องหาย หายแล้ว รักษาได้แล้วหายแล้ว ตามที่อาจารย์สอนทุกอย่าง พอมา รักษาเสร็จเขาก็ดูอาการสามเดือนแล้วก็ไปตรวจ เมื่อวันศุกร์ที่สิบสี่ฟังผลวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ด หมอก็บอกว่า ขอแสดงความยินดีด้วย เชื้อมะเร็งไม่มีแล้ว หายเป็นปกติแล้ว กับผมก็ ขอกราบขอบพระคุณ อาจารย์ที่ช่วยชุบชีวิตใหม่ให้กับผม ต่อไปนี้กับผม จะ มาปฏิบัติธรรม กับอาจารย์ถึงจะไม่ไม่บ่อยแต่ก็จะพยายาม มาเรื่อยๆ
ไอ้ แก้บ้านนะจริงๆเอาตัวเลขไปแล้ว
เอาเอาตัวเลขไปแต่อาจารย์มันยังไม่ได้ไป
แต่แต่อาจารย์ไม่ได้ไป มีถ้ามีมีโอกาสหรือมี <coughs> ลูกศิษย์ เพิ่มอีกสักหน่อย จะไปแน่นอน
ครับ
เราก็พูดให้คนอื่นพะวงไปเรื่อย เอาตัวเลขไปติดเอง ก็บอกให้มันหมดหน่อย
ครับ
ก้านข้อสะบ่
ครับก็ฝากกับ
อืม
น้องๆ ผู้มาใหม่ที่จะสอบครูครับคือ ได้ผลจริงได้ผลจริงเหมือนลูกสาวผมที่ ที่ได้พามาทั้งที่ไม่มีวี่แววว่าจะได้ มัน มันอัศจรรย์มากมัน มันเกิดขึ้นโดย ไม่คาดฝัน แล้วก็ไอ้ที่ผมจะหายเนี่ย คนเขาก็พูดว่า เก็บเงินไว้ ทำศพเถอะ ไอ้ไอ้ไอ้มะเร็งตับนี่ไม่หายหรอกเขาก็บอกอย่างนี้ และ ตอนนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ผมหายจริงๆ เป็นเพราะ อาจารย์เนี่ยครับ ขอบคุณครับ